สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูโมอีกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะ ก็คือเรื่องแรงในแรงในชีวิตประจำวันนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่แล้วนะคะ ค่ะวันนี้ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าแรงในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างนะคะ แรงในชีวิตประจำวันทั่วๆไปที่นักเรียนเคยเห็นเนี่ยมันก็จะมีแรงทั้งแรงดึงแรงผลักใช่ไหมอ่ะแต่วันนี้คุณครูนะคะจะพานักเรียนมารู้จักเกี่ยวกับเรื่องแรงนะคะว่าแรงคืออะไรนะคะ ความหมายของแรงมีว่ายังไงบ้างนะคะ แล้วก็การวาดทิศทางของแรงนะคะ เราจะวาดออกมายังไงล่ะอ่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเราจะใช้อะไรวาดนะคะ แล้วก็เรื่องแรงรับนะคะ แรงรับคืออะไรอ่ามีชื่อมาใหม่ๆอีกแล้วเนี่ยนอกจากแรงดึงแรงผลักเนี่ยก็ยังมีคำว่าแรงรับนะคะ แรงรับคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าแรงรับคืออะไรนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะว่าเรื่องนี้มีคำนวณนะคะลูก มันมีคำนวณนะคะ แต่จะคำนวณแบบบวกลบกันนะคะ ไม่ยากอะไรมากนะคะ อยากแต่อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังนะคะ เรื่องนี้นะ อ่ะ แรงคืออะไรครูมีสถานการณ์สองสถานการณ์นะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ สถานการณ์แรกนะคะลูก สถานการณ์แรกนักเรียนเห็นเกมเคยเห็นการละเล่นแบบนี้ไหมคะ เขาเรียกว่าเกมอะไร อ่า เกม เกมชักเย่อใช่ไหมคะ ค่ะ มันจะแบ่งผู้เล่นเป็นสองทีมเนาะ ในการออกแรงดึงเชือกนะคะ ใครออกแรงดึงที่มากกว่านะคะ ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะนะ เออ ต่อมา อันเนี้ยมันมีแรงที่กระทำใช่ไหม นักเรียนคิดว่าแรงเนี่ยทิศทางของแรงของของทั้งสองทีมเนี่ยมีทิศทางยังไงคะ เข้าหาแรงดึงอะเข้าหาตัวเองนะคะ แรงดึงนะคะ มีทิศทางเข้าหาตัวเองอย่างทีม A นะคะ ก็มีทิศทางมาทางด้านนี้นะคะ และส่วนทีม B ก็มีทิศทางไปอีกด้านหนึ่งนะคะ แรงทิศทางก็จะมีทางที่ไปทางเดียวกันปะสองแรงเนี้ยทางเดียวกันปะไม่ได้ไปทางเดียวกันนะคะ ไปทิศทางตรงกันข้ามกันนะคะลูก อ่ะ ถ้าสมมติว่าคุณครูสมมติว่าทีม A ออกแรงมากกว่าเนี่ย ทีม A เป็นทีมที่ชนะใช่ไหม เพราะนั้นตัวเชือกเนี่ยจะเคลื่อนที่ทางไหนคะ เคลื่อนที่ถูกดึงมาทางทีม A นะคะ เก่งมากค่ะ ต่อมาอีกสถานการณ์หนึ่งเห็นผู้ชายช่วยกันเคลื่อนที่ทำให้กล่องเคลื่อนที่ไหมอ่า มันมีชื่อบอกเลยแรงผลักแรงดึงนะคะ แรงผลักแรงดึงนะคะ นายเสื้อแดงเนี่ยนะคะ ออกแรงไปอีกทางหนึ่งนะคะ ส่วนนายเสื้อเขียวเนี่ย เสื้อเขียวหรือเสื้อฟ้า ไม่รู้เหมือนกันนะ นายเสื้อเสื้อฟ้าอ่ะครูให้เป็นนายเสื้อฟ้านะคะ ออกแรงไปทางเดียวกับนายแดง นายแดงเลยนะคะ แปลว่าทิศทางเนี้ยมีทางทางเดียวกันปะคะ มีทิศทางไปทางเดียวกันนะคะ สถานการณ์ที่สองนะคะ เพราะนั้นครูเอาตัวอย่างให้ดูสองสถานการณ์ ก็คือมีทางทิศทางตรงข้ามกัน แล้วก็ทิศทางไปทางเดียวกันนะคะลูก อันนี้ให้ทุกคนลองสังเกตเนอะว่าทิศทางของลูกศรนี่ไปทางไหน อ่า นะคะ แล้วก็แรงไปทางไหนนะคะ วัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางไหนนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ ครูจะสรุปให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องแรงนะคะแรงก็คือสิ่งที่กระทำกับวัตถุนะคะทำให้วัตถุเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่หรือ หรือไม่เคลื่อนที่ก็ได้นะคะอาจจะเป็นในกรณีที่แบบ แรงไม่พอหรือแบบวัตถุมีความหนักมากเกินไปหรือ อ่าแรงทั้งสองแรงเกิดมีค่าเท่ากันอะไรอย่างนี้หรือ ยังไงนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันเพิ่มเติมนะอันนี้เข้าใจกันก่อนนะคะว่านิยามของคำว่าแรงคือสิ่งที่กระทำกับวัตถุทำให้วัตถุเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่หรือไม่เคลื่อนที่ก็ได้นะคะหน่วยของแรงมีหน่วยเป็นอะไรคะอ่านให้ฟังฟังหน่อยสิ หน่วยว่านิวตันนะคะสัญลักษณ์ย่อเป็นตัว N N พิมพ์ใหญ่นะคะลูกนะคะสัญลักษณ์ของแรงคะเป็น F ค่ะเป็น delta F นะคะจะมีหัวอยู่ข้างบนเนาะอืมนะคะ ค่ะต่อมาเรามาดูเรื่องแรงรับนั่นนะคะแรงรับอ่ะไวมากเลยครูคะไม่ไวอย่างนี้ ไม่ยากนะคะไม่ยากเลยแรงรับนะคะก็คือผลรวมของแรงนั่นแหละลูกนะคะผลรวมของแรงที่เกิดจากการกระทำอ่ะ มาดูแรงทั้งสามแรงอ่ะที่ครูเขียนบอกเลยนะคะจากการสังเกตนะคะมีแรงที่กระทำกับวัตถุนะคะทั้งหมดสามแรงนะคะแต่ปริมาณของแรงในแต่ละแรงเนี่ยเท่ากันไหมเนี่ยปริมาณที่เป็นตัวเลขเลยลูกเท่ากันไหมมีมีอันแรกเลยมีสามนิ้วมีกี่นิวตันเนี่ยห้านิวตันนะคะสี่นิวตันและหกนิวตันนะคะห้ากับสี่นิวตันอยู่แถบเดียวกัน อ่ะหกนิวตันอยู่อีกแถบหนึ่งแต่ทิศทางของมันไปทางเดียวกันไหมคะไปทางเดียวกันอ่าเมื่อมันมีทิศทางทางเดียวกันมันก็ต้องเคลื่อนที่ไปทางแถบที่ทิศทางของแรงเกิดการ เกิดการออกแรงไปอ่ะอ่านะคะแล้วก็ นะคะ แล้วตัวเนี้ยเมื่อมันมีทิศทางไปทางเดียวกันนะคะลูกเมื่อแรงมีทิศทางไปทางเดียวกันจำไว้นะเมื่อแรงมีทิศทางไปทางเดียวกันผลรวมของแรงหรือแรงลัพธ์นะคะวิธีการหาแรงลัพธ์คือเราต้องเอาแรงทั้งสามแรงหรือกี่แรงก็ได้ที่โจทย์กำหนดมาและมีทิศทางไปทางเดียวกันให้มารวมกันนะคะเอามารวมกันนะคะอันนี้คือการรวมแรงนะคะการรวมแรงนะคะลูกต่อมานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างของครูหนูเห็นไหมคะมีแรงทั้งหมดสามแรงนะคะที่กระทำกับวัตถุแต่ปริมาณของแรงเท่ากันไหมคะมีเท่ากันสองแรงเนอะก็คือห้านิวตันกับห้านิวตันอีกสองแถบนะคะแล้วก็ สี่นิวตันนะคะนักเรียนต่อมานะคะ การคำนวณของเราคือการนำแรงทั้งสามแรงเนี่ยมารวมกันนะคะหรือมาบวกกันนั่นเองนะคะก็จะได้ออกมาเป็นกี่แรงคะลูก เป็นสิบสี่นิวตันนะคะออกมาเป็นหนึ่งแรงนะสิบสี่นิวตันนะคะอืม ก็คือห้าบวกสี่แล้วก็บวกกับห้ารวมเป็นสิบสี่นิวตันนะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวครูจะอธิบายนะคะคือ ไม่ว่าแรงกี่แรงจะกระทำกับวัตถุนะคะไม่ว่าแรงกี่แรงจะกระทำกับวัตถุสุดท้าย แรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับวัตถุจะมีเพียงหนึ่งแรงเท่านั้น แรงลัพธ์มีหนึ่งแรงเท่านั้นนะคะ แรงลัพธ์มีหนึ่งแรงเท่านั้น แรงลัพธ์คือผลรวมของทุกๆแรง เออ แต่วัตถุอ่ะมันจะมีกี่แรงก็ได้มากระทำกับมันเนี่ยได้หมดเลยสี่แรงห้าแรง แต่สุดท้ายเราจะต้องเอาสี่แรงหรือห้าแรงที่กระทำกับวัตถุเนี่ยมารวมกันเพื่อให้ได้แรงลัพธ์ และแรงลัพธ์มีเพียงแค่หนึ่งแรงเท่านั้นนะคะ ทิศทางการเคลื่อนที่ก็คือไปทางทิศทางเดียวกับแรงลัพธ์เลยนะคะ วัตถุนะคะ อ่า อันนี้จดตามนะคะลูก อ่า นักเรียนสามารถหยุด stop วิดีโอไว้และจดตามได้นะคะ หรืออาจจะเขียนเพิ่มเติมในสิ่งที่ครูพูดไปเมื่อกี้ก็ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวครูขอกดไปนะคะ ต่อมาอีกกรณีหนึ่งอ่ะจากที่นักเรียนเห็นนะที่ครูเขียนบอกคือจากการสังเกตมีแรงมากระทำสองแรงนะคะ กับวัตถุ มีแรงมากระทำกับวัตถุสองแรงนะคะสองแรง แต่ แต่แรงทั้งสองแรงเนี่ยมีปริมาณเท่ากันไหมไม่เท่ากันนะคะ ปริมาณสองแรงนี้มีปริมาณไม่เท่ากันแล้วทิศทางของมันล่ะลูกตามภาพเลย ไปคนละด้านกันเลยนะคะ ทิศทางไปคนละด้านกันเลยอ่ะแต่นักเรียนเห็นไหมว่า มีด้านหนึ่งที่มีขนาดปริปริมาณแรงเยอะมากเลย เท่าไหร่คะ สิบห้า นิวตันนะคะ แล้วขนาดอีกด้านหนึ่งคือ หก นิวตันนะคะ เพราะนั้นขนาดแรงมีค่ามาก เมื่อขนาดแรงมีค่ามากแล้วแรงที่มีขนาดแรงมาก ออกแรงไปทางทิศไหน วัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางทิศนั้น นั่นก็แปลว่าคือสมมติว่าหนูอ่ะออกแรงผลักกล่องด้านนี้น้อย แล้วเพื่อนอีกคนนึงมาออกแรงผลักกล่องด้านนี้ ออกแรงมาก แน่นอนว่าเพื่อนคนนี้จะต้องผลักกล่องมาทางนี้แน่นอนนะคะ นักเรียนอ่า นะคะ เพราะนั้นวัตถุเคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือของนักเรียนนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นการหักล้างกันนะคะ อันนี้คือนักเรียนเนี่ยจะต้องนำมาลบกันนะคะ คือ สิบห้าลบหกนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น ค่าของแรงลัพธ์นะคะ เราไปดูตัวอย่างกันค่ะการคำนวณนะคะลูก อ่านี่มีกี่แรงเนี่ยนักเรียน อันนี้มันไม่เหมือนกับที่ครูวาดไว้ในตัวอย่างนี่นะ อ่ามาดูกันค่ะ ทั้งหมดมีแรงกระทำกับวัตถุกี่แรงคะสามแรงและขนาดของแรงเท่ากันไหมไม่เท่ากันเลยสักแรงนะคะ มี เก้า นิวตัน สี่ นิวตัน และ หก นิวตันนะคะ นักเรียน อ่ะครูบอกทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุไปแล้วว่าวัตถุจะเคลื่อนที่มาทางนี้ อ่ะนะคะ แต่เราดูก่อนว่าก่อนที่เราจะมาดูเนี่ย เราดูก่อนนะคะวิธีการคำนวณหาแรงลัพธ์คืออะไรทำยังไง อ่ะนักเรียนเห็นไหมมีทิศทางทางเดียวกันกี่แรงคะ สองแรงใช่ไหมและทิศทางตรงข้ามกันมีแค่เก้านิวตันใช่ไหมที่มีทิศทางตรงกันข้ามกันใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นตรงนี้จำไว้นะคะ ในแถบหนึ่งอ่ะ ไม่ว่าแรงนั้นจะอยู่ฝั่งนี้ หรืออยู่ฝั่งนี้ นักเรียนจำไว้เลยเมื่อแรงที่มีทิศทางไปทางเดียวกันเราต้องนำมารวมแรงกันก่อนนะคะเมื่อแรงที่มีทิศทางไปทางเดียวกันเราต้องมานำรวมนำมารวมแรงกันก่อนนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นหกกับสี่บวกกันได้เท่าไหร่ลูกได้สิบใช่ไหมอ่ะเมื่อได้สิบนิวตันเนี่ยออกแรงทางไหนคะสิบนิวตันทางนี้ใช่ไหมไปทางขวามือของนักเรียนนะคะนักเรียนอ่ะแล้วต่อมาเก้านิวตันนะคะลูกออกแรงทางไหนไปทางซ้ายมือของนักเรียนนะคะอ่ะ นะคะเมื่อเก้านิวตันออกแรงทางซ้ายมือแล้วเก้านิวตันกับสิบนิวตันที่ออกแรงทางขวามืออันไหนมากกว่ากันคะลูก สิบนิวตันใช่ไหมเพราะนั้นก็นำสิบนิวตันเนี่ยลบกับเก้านิวตันนะคะเพราะฉะนั้น แรงรับที่ได้ออกมามีขนาดเท่าไหร่คะ สิบ สิบลบเก้ามีหนึ่งนิวตันนะคะอันนี้คือเทคนิคการคำนวณนะคะนักเรียน อ่าเพราะนั้นตั้งลบอะไรพวกนี้ตั้งให้ดีๆนะลูก เออตั้งให้ดีๆนะคะ อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้อ่ะทุกคนดู ครูอธิบายอีกแบบหนึ่งทำไมครูทำแบบนี้ อ่ะอันนี้คือการที่ครูเนี่ยเอาแถบนี้เอาแถบนี้มาลบกันก่อนนะคะลูกก็คือเอาแรงที่หนึ่งกับแรงที่สองเนี่ยก็คือเก้านิวตันกับสี่นิวตันเนี่ยมาลบกันก่อนนะคะแล้วพอลบกันได้ทั้งหมดเป็นห้านิวตันและนำห้านิวตันเนี่ยมาลบกับ หกนิวตันนะคะคือสามารถทำได้ทั้งสองแบบเนอะจะทำตามที่ครูพูดหรือว่าจะทำตามที่คุณครูบอกในสไลด์ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งนิวตันไม่จำเป็นว่าหนูจะต้องทำตามบนสไลด์หรือไม่จำเป็นว่าหนูจะต้องทำตามที่ครูพูดหนูจะออกแบบวิธีการทำให้สุดท้ายได้หนึ่งนิวตันก็ได้นะคะแต่หลักๆก็คืออยากให้ทำแบบนี้เนาะเพราะว่าเป็นแบบมาตรฐานนะคะ อ่ะ ต่อมา นักเรียนจุดแล้วก็แคปหน้าจอเอาไว้ได้นะคะลูกอันนี้เป็นวิดีโอสามารถ stop ได้นะคะ อ่ะต่อมานะคะลูก อันนี้จะเป็นสรุปแรงรับว่ามันคืออะไรนะคะแรงรับนะคะคือผลรวมของแรงทั้งหมดนะคะที่กระทำต่อวัตถุนะคะลูกโดย โดยอะไรคะโดยหาได้จากการนำแรงทั้งหมดนะคะที่มากระทำรวมกัน ในกรณีที่แรงมีทิศทางไปทางเดียวกันนะคะจะมาเอารวมกันนะคะหรือหาจากการนำแรงที่กระทำกับวัตถุนะคะมาลบกันในกรณีที่แรงมีทิศทางตรงกันข้ามกันนะคะคือความหมายหนึ่งความหมายรู้วิธีการคำนวณหมดเลยนะลูกนะอ่ะนะคะอันนี้แคปหน้าจอไว้นะคะจดลงในสมุดนะคะไม่จำเป็นต้องส่งนะลูกอ่ะ ต่อมานะคะ อันนี้แบบฝึกหัดอันนี้อยากให้นักเรียนส่งในคาบเรียนนะคะ อันนี้อยากให้นักเรียนส่งในคาบเรียนจริงๆนะ ครูจะได้ไม่มีการบ้านให้อ่านะคะอ่าอ่านโจทย์สิคะนักเรียน ทีม A ออกแรงคนละสามร้อย ห้าร้อย นิวตันอ่าทีม A ออกแรงคนละห้าร้อย นิวตัน และทีม B ออกแรงคนละหกร้อย นิวตันนะคะ อยากทราบว่าทีม A และทีม B เนี่ยออกแรงรวมกันทั้งหมดกี่นิวตันก็คือ อ่ะทุกคนอาจจะงงว่าเอา A กับ B รวมกันเหรอคะครูหรือว่ายังไง นะคะ A มีกี่คนคะลูก A ทีม A อ่ะครูให้ทีนี้ทีม A แต่นี่ทีม B ทีม A มีกี่คนสามคน ทีม B มีกี่คนสามคนเหมือนกัน เขาบอกว่าทีม A ออกแรงคนละ ห้าร้อย นิวตัน คนละห้าร้อย นิวตันแปลว่าคนนี้ออกห้าร้อย คนนี้ออกห้าร้อย คนนี้ออกห้าร้อย รวมกันเป็นสามคนสามร้อยเอ้ยโทษลูกรวมกันเป็นสามคนนะคะสามคนออกแรงคนละห้าร้อยได้กี่นิวตันลูก คูณกันก็ได้ห้าร้อยคูณสามอ่ะได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นิวตันใช่ไหมแล้วทีม B นะคะมีสามคนเหมือนกันคนละหกร้อย หกร้อย หกร้อย หกร้อยบวกกันสามครั้งได้เป็น หนึ่งพันแปดร้อย นิวตันนะคะอ่ะ แปลว่าฝั่งไหนมีเยอะฝ่าเนี่ยฝั่ง B ใช่ไหมฝั่ง B มีเยอะฝ่านะลูกฝั่ง B มีเยอะฝ่านะคะเพราะฉะนั้น นะคะอันนี้คือวิธีเฉลยนะคะอันนี้เฉลย เจ๊งๆนะคะ อืมเอามาบวกกันสามครั้ง หรือนักเรียนคนไหนจะเอามาคูณกันเลยทีเดียวก็ได้นะหนูหนูขี้เกียจบวกสามครั้งค่ะหนูก็เลยคูณทีเดียวไปเลยนะคะก็ได้นะคะลูก อ่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเท่ากันทั้งคู่นะไม่ว่าจะคูณหรือจะหารนะคะ อ่ะ ครูขออนุญาตไปต่อนะคะ อ่าต่อมาระหว่างทีม A กับทีม B เรายังไม่จบกับทีม A ทีม B นะลูก ทีม A กับทีม B ทีมไหนเป็นผู้ชนะคะระหว่างคราวที่แล้วคราวที่แล้วที่มันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นิวตันกับ หนึ่งพันแปดร้อย นิวตันระหว่างทีม A กับทีม B ใครใครเป็นทีมชนะคะ อ่าแน่นอนว่าจะต้องเป็นทีม B ใช่ไหมมันออกแรงทั้งหมดเป็น หนึ่งพันแปดร้อย นิวตันเนอะอ่าแล้วเขาบอกว่าและแรงลัพธ์ที่ผู้แข่งขันออกแรงกระทำกับเชือกเท่าไหร่ ผู้กระผู้แข่งขันดึงเชือกใช่ไหมผู้แข่งขันดึงเชือกแปลว่าผู้แข่งขันออกแรงกระทำกับเชือกแล้วเขาต้องการหาหาว่าแรงลัพธ์ที่ผู้แข่งขันอ่ะกระทำกับเชือกเนี่ยมีค่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจะต้องเอาอะไรคะ คือเมื่อมันรวมแรงกันแล้วอะทิศทางของมันจะเป็นตรงข้ามกันจะต้องมาเอาเป็น ลบกันเพราะนั้น แรงรวมของแรงลัพธ์ของทีม A และทีม B ต้องนำมาลบกันนะคะจึงได้ออกมาเป็นกี่ร้อยคะสามร้อยนิวตันอันนี้คือวิธีการตอบคำถามนะลูกอันนี้คือวิธีการตอบนะคะตรงสรุปอะลูกก็คือสามร้อยนิวตันมีทิศทางไปทางทีม B สรุปนะคะแรงรับ แรงรับมีแรงรับที่ผู้กระทำออกแรงกระทำกับเชือกนะคะมีค่าอยู่สามร้อยนิวตันซึ่งมีทิศทางไปทางทีม B นั่นเองนะคะนักเรียนอ่า อ่าไม่ยากไม่ยากเรื่องนี้ อ่ามันอาจจะยากตรงคำนวณนั่นแหละ <laughs> แต่คำนวณบวกลบอย่างเดียวลูกมันไม่ได้ยากอะไรมากนะคะหนูฝึกฝนไปบ่อยๆนะคะลองวาดรูปแบบลองวาดแบบทิศทางการ ทิศทางการออกแรงของของแรงก็ได้ลองวาดแบบลูกศรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่านะ ต่อมา อันนี้เป็นสรุป อันนี้เป็นการสรุปว่าวันนี้เราเรียนอะไรกันไปบ้างแรงคืออะไรคะลูกตอบคุณชื่นใจหน่อยแรงคือสิ่งที่กระทำกับวัตถุนะคะโดยอาจจะทำให้วัตถุเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่หรือวัตถุอาจจะไม่เกิดการเคลื่อนที่ก็ได้นะคะโดยหน่วยของแรงเป็นนิวตันนะคะและสัญลักษณ์ของแรงคือ F ค่ะ ต่อมานะคะแรงรับนะคะคือผลรวมของแรงทั้งหมดที่กระทำต่อวัตถุโดย กรณีโดยโดยหาได้จากการนำแรงทั้งหมดเนี่ยที่กระทำมารวมกันในกรณีที่แรงมีทิศทางตรงมีทิศทางไปทางเดียวกันนะลูกแต่เมื่อเรานำมาลบกันเนี่ยแปลว่าแรงจะต้องมีทิศทางไปทางตรงกันข้ามกันนะคะโดยแรงรับเนี่ยคุณครูแบ่งออกเป็นสามแบบอ่ะแบบแรกบวกอันนี้พูดไปแล้วในความหมายเนอะก็คือมีทางเดียวกันต้องเอามาบวกกันนะคะแล้วส่วนลบก็คือทิศทางตรงข้ามกันนะคะเอามาลบกันศูนย์ ศูนย์ในที่นี้อ่ะเอาแล้วไงศูนย์ในที่นี้คือกรณีที่ แรงลัพธ์นะคะมีค่าเท่ากับศูนย์เนอะวัตถุจะไม่เกิดการเคลื่อนที่ใดๆทั้งสิ้นเลยคือวัตถุจะอยู่นิ่งนะคะแรงลัพธ์มีค่าเท่ากับศูนย์เนอะวัตถุจะอยู่นิ่งไม่เกิดการเคลื่อนที่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ่านะคะอันนี้นักเรียนสามารถหยุดและ stop แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ ค่ะวันนี้คุณครูไม่ได้มีการบ้านอะไรให้เนอะก็ให้แค่นักเรียนเนี่ยได้ทำแบบทดสอบและส่งภายในคาบเรียนนะคะส่วนนักเรียนที่มาดูอันนี้ย้อนหลังนะคะในกรณีที่เข้า Google Meet ไม่ได้นะคะครูจะทำช่องที่เอาไว้ส่งงานให้นะคะแล้วก็ให้นักเรียนส่งงานนะคะนักเรียนจดลงไปในสมุดนะคะหรือกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะในในเนี่ยในโจทย์ตัวนี้ค่ะโจทย์ช่องสีชมพูลูกหนูเขียนไปแล้วหนูก็วาดรูป เกมชักเย่อมานะคะแล้วก็เขียนโจทย์ไปนะคะลูก อ่าตกแต่งให้สวยงามหรือจะยังไงก็ได้นะคะแล้วแต่จะทำในสมุดใน เอ สี่ หรือยังไงก็ได้ให้นักเรียนเนี่ยสามารถเก็บชิ้นงานตัวนี้เอามาส่งครูตอนเปิดเทอมได้นะคะ เพราะบางทีเราอาจจะต้องแบบเรียนแบบเนี้ยตลอดเลยนะคะหนึ่งเทอมนะอาจจะไม่ได้เจอกันเลยก็เจอครูโมสวยๆในคลิปเนี่ยแหละ นะคะอ่ะ เรากลับไปหน้าสรุป กลับหน้าสรุปอ่านะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูโมก็ขอฝากเรื่องแรงและแรงลัพธ์ไว้พรุ่งนี้เอ้ยสัปดาห์หน้าอาทิตย์หน้าไม่ใช่สิไม่ใช่สิคาบหน้าลูก <laughs> คาบหน้าเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องแรงเสียดทานกันนะว่าแรงเสียดทานคืออะไรและโทษของประโยชน์แรงเสียดทานคืออะไร นะคะนักเรียนไปหาความรู้เพิ่มเติมมาก่อนเลยนะเพราะว่าครูโมเนี่ยอาจจะสอนไวเนอะนักเรียนบางคนอาจจะตามไม่ทันเพราะนั้นหาความรู้เพิ่มเติมมาเลยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะนักเรียนอย่าลืมทำแบบหัดด้วยนะคะบ๊ายบาย